อยู่อั่นบ่ต้นนอกอยู่อั่นกอสองกอข้างนอก วันนี้เขามาข้างในนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องมา อ่า หาหน่อไม้ให้เขานะครับ กอนี่ สองกอนี่สิปลูกอยู่ใกล้กันนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมา สับเอาสองกอนี่มีสิมีอยู่ประมาณ แปดเก้าหน่อเนาะมาลงมือเลย อ่าครับได้ละ มานอนนี่บัดนี้ปี ไม่เงี้ยจะได้สิได้ละ เดี๋ยว โอ้ นอนไงครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้สิมีอยู่สองกอนะครับ สองกอติดกันเลย หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อีกอยู่ประมาณหกเจ็ดหนอ หน่อยใหญ่ก็นั่งสีใหญ่นะ อีกแค่ สี่ห้ามือ อู้ ครับ หนอใหญ่ อีกหนอหนึ่ง สับไปละ อีกหนอหนึ่ง อ่ะ ไป เดี๋ยวพายเบิ้ง นะครับ ได้แล้วหาหนอเนาะ เดี๋ยว นี่ละหนอหนึ่งสับ นี่ละ เสียมยาต้นนี้ไหม อ๋อก่อน เนาะ นี่นะครับ ได้แล้ว หก หกหนอนะครับ อันนี้อีกหนอหนึ่ง แถม เจ็ด เจ็ดหนอครับ เหลือนอนี่นะครับนอนี่สิจงไว้นะครับ อีกจักสามสี่มือ เนาะ อันนี้ก็สิอีกสามสี่มือพร้อมกันรุ่นหน้านะครับ จังสิมาสับ หลายครับ นี่เดี๋ยว รอบหน้าสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับสามสี่ ชุดนี้หลายครับชุดต่อไปห้าหกเจ็ด แปดเก้า เกือบสิบนอครับอยู่นี่ ชุดต่อไปนะครับอีกประมาณ สามสี่หมื่นนะ สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพุ่นนะ นะครับ คือสิเอานอนนี่เนาะ เอาบ่พี่น้องวะ จะเอาบ่เอาอยู่เนาะ แต่มันมีนอหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ก็ได้หลายเติบเลยนะครับอะไรก็ได้ นะครับ กิมซุงเฮา ช่วงนี้หน้าฝนครับ ฝนตกเสมอใหญ่น้ำเสมอ แท่งนอขึ้นน้ำเสมอครับ นี่ได้แล้ว บอกให้พี่ให้น้องมึงแล้วนะครับ อันนี้เอาบ่นอ โอ้ยจงไปจังไหนกัน เนาะ ชุดต่อไปอีกประมาณ สามสี่ มื้อนะครับเดี๋ยวจังสิพา พี่พาน้องเข้ามา มาสับหน่อไม้อีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า อีก สามสี่ มื้อพุ่นเนาะ ชุดนี้ น่าจะบ่ส่ำนี้นะครับ ชุดต่อไปอีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณเกือบสิบครับ สิบกว่าครับ ชุดต่อไปก็สิบกว่า อ่ะเดี๋ยวสับนอนกัน อึ๊บอ่าน ได้แล้วนะครับ ปาดไปดีเนาะปาดพี่ดีกว่า แจ้งดีเนาะ นะครับเนี่ยเอามาปาดพี่ เอามา อ่า ปอกเปลือกพี่เนาะ อันนี้เพิ่งเพิ่งตัดชำนะครับ อันนี้ เนี่ยเพิ่งตัดชำได้ประมาณสองอาทิตย์ละ นี่ติดแล้วนะครับ ผมชำไปประมาณเกือบสิบเกือบสิบกอ นะครับนั่นก็ติดแล้ว นะครับ นั่นก็ติดแล้วเนาะ นั่นก็ติดแล้วนั่นก็ติดอยู่นี่สาม อยู่นี่ สี่ห้าหก เจ็ดแปดประมาณแปดแปดกอ บ่มีเวลาครับ อ่ะไป เดี๋ยวเราขนใหญ่ ไปข้างนอกนะครับ เพื่อ ปอกเปลือกเนาะไป ผมปอกเปลือกฟันเปลือกก่อน ไปปอกนอกกัน ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับขอมาเบิ่ง นะครับ มื้อนี้ ขอมาสับหน่อไม้เหรอครับ ขอมา มา ฝานเปลือกเบิ่งว่าสิงามส่ำใด กิมซุงเรา เนาะ ไป ลุยเลยครับ ดูนะครับ ไหนเบิดเลยครับเนี่ย สวยงาม สวยงาม ขาวเขียวเหลือง สามสีอร่อย จักสิเป็นสีใด งามครับ นะครับนี่คือเสน่ห์ของ กิมซุ่งนะครับ กอมันก็ให้ความร่มเย็นนะครับ เย็นครับพี่น้องครับที่นี่นี่เย็นเย็นลมห่ม ห่มไปเบิดเลย นอกับนอใหญ่นะครับ แกงกะแซ่บ พุ่นน่ะ มา เอาออกหยักไปกันนะ พุ่นน่ะ อันนี้แม่เราสิเอาไปเฮ็ด เป็น น้ำส้มนะครับ หลายนะครับ อยู่ป่าข้างในก็มีอีกสามก่อนะครับ ที่เคยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไอ้แม่เราไปสับแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ เพิ่นนะครับงามครับ โอ้ย สวย เปลือกมันหนาครับกาบมันหนาค่ะ เออพี่น้องระวังเวลาแกะนะครับ บาดมือได้เด้ นี่นะครับ นะครับ ไฮไลท์นะ งาม เอื้ออันนี้ละหล่มเซ่ได้บ้าง บ่ได้บ่ได้แก่นะครับ เราก็บ่เอา เอาส่วนที่มันอ่อนๆนี่ หนัก นอนนี่นะครับ นะครับพุ่นนะอันนี้ได้นะครับอ่อน อ่อนดี ผู้เฒ่าเพิ่นมักเอาไปเฮ็ด หน่อไม้ส้ม อืมขาวจั๊วะ โอ้หนัก ไงนะครับงาม พุ่นน่ะ พูดครับสุดยอด ปลูกง่ายนะครับ ให้น้ำ ให้น้ำเบิดปีก็ได้กินเบิดปีครับ กิมซุง พุ่นน่ะ ว้าย ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ ผู้ที่ติดตาม อ่า บ้านสวนเจ้าขุนเนาะ บ้านสวนเจ้าขุนก็สิมี ปลาไผ่นะครับ ไผ่กิมซุง ไผ่บงหวานก็มีนะครับ มีดอกกระเจียวนะครับถ่ายเบิ่งแล้ว มี ต้นม่วงต้นไม้นะครับ สวนเรากำลัง เริ่ม เริ่มลงต้นไม้เนาะในสอง เกือบสองปี นะครับ ที่หลักคือไผ่นี่แหละกิมซุงนี่แหละงาม นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆก็สิหาคลิป ลงให้พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆนะครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเปิดเบิ่งกันก่อนนะครับ คอยติดตามกันไป เรื่อยๆนะครับ โอ้แกะยากจังหน่อยครับพี่น้องครับ มันแข็งหนานะครับ อืม อ่ะก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ้านสวนเจ้าขุนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ แจ้งติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม